สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ แอมเครื่องนี้ เสียหายเล็กน้อยนะครับ ดังอยู่ว่างั้นนะครับเสียหายตรงแจ็คนี่ครับ เราก็จะตรวจสอบดูว่าแจ็คตัวอื่นเป็นปัญหาหรือไม่อย่างไร รวมไปถึงโอ้ยวอลลุ่มลอยแล้ว <laughs> ลอยแล้วนะครับนะ อ่ะก็คงจะได้ทำการเปลี่ยนวอลลุ่มด้วยนะครับแอมเครื่องนี้บอกว่าใช้งานได้นะครับดังอยู่นะ อ่ะก็ จะได้ทำความสะอาด เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะครับจะต้องเอาออกจากกระโบกมันก่อน เอาออกยากอยู่เด้ <laughs> มันสิส่งหนักอยู่ <laughs> เอาได้ครับ เราดูภายในเลยเนาะ เปิดฝาเครื่องออกมานะครับ ผมก็เห็นเป็นแบบนี้ครับสวยงาม เครื่องอยู่ในกล่องด้วย จะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยเพียงเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องทำการต่อสายลำโพงเข้าแล้วก็ทำการทดสอบทดลองเสียงหน่อยนึง แล้วทีนี้ผมก็จะ มาดูไอ้พวกวอลลุ่มพวกนี้นะครับ ใช้งานบ่อยๆก็คงจะไม่กี่ตัวหรอกครับ ตัวนี้ใช้งานวัดนะครับ แต่ที่สำคัญตัวนี้ก็เสียแล้วล่ะ ในการเปลี่ยนวอลลุ่มตัวนี้เนี่ย ก็ ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าจะต้องถอดออก ทั้งหมดนะครับ ถอดออกหมดเลยเนี่ยครับ การเปลี่ยนวอลลุ่มนะครับ จะต้องถอดลูกบิดออกถอดวอลลุ่มพวกนี้ออกนะครับแล้วก็ ดึงตัวนี้นะครับถอยหลังมา เอาออกมา กองอายะไว้นี่นะมันถึงจะสามารถเปลี่ยนได้ ก็เนื่องจากว่า ชุดนี้ครับถอดไม่ได้นะครับ ถอดออกจากกันแต่ละแผ่นนั้นไม่ได้ หากเกิดมีปัญหาขึ้นมาจะต้องถอดทั้งชุดนะครับ ทั้งชุดหมายถึงชุดนี้เลยครับชุดหมดเลยนะครับ ก็เป็นแบบนั้น ทีนี้นะครับ ลองเครื่องนะครับก็เอาสายใหม่มาเสียบนะครับเพื่อนๆอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็เอาไมค์มาเว้า ก็ดังได้ ทดสอบ2 3 4 5 ก็ดังได้นะครับแม้กระทั่งไอ้เจ้าตัวแจ็คที่แตกอยู่นะครับนี่เฮ้ย ก็ดังได้นะครับดังได้เสยเลย โอ้ย ดังได้เสยเลยเอาก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ลักษณะนี้ก็คงจะต้องปัดฝุ่นทำความสะอาดไปแล้วก็ตัวนี้ได้เปลี่ยนแน่นอนนะครับเนี่ยไอเนี่ย มันลอยเกินนะครับ โอ้ย พวกนี้พอได้อยู่เด้อพอได้อยู่ ได้อยู่นี่ เอานะครับดำเนินการไปเปลี่ยนวอลลุ่ม ก็รื้อออกแบบนี้นะครับ <laughs> เอ้ย จริงๆมันต้องทำปานนี้ไหมเนี่ย ก็ไม่ก็ได้ นะครับไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้หรอก ถ้าจะเปลี่ยนวอลลุ่มก็หมุนเฉพาะ น็อตตัวนี้ออกก็เหวี่ยงมาก็ได้ ตัวนี้ก็ระวังหน่อยอย่าให้มันแตกนะ ถ้ามันแตกก็ไม่เป็นไรเรามีหัวแรงเราบัดกรีได้ วอลลุ่มเป็น 10K นะครับก็จะเปลี่ยนวอลลุ่มนี่แหละ แล้วก็จะแจ็คเนี่ยโอ้แต่ว่าแจ็คตัวนี้นะ มันจะเหวี่ยงแบบนี้ไม่ค่อยได้แล้วมันอยู่ตำแหน่งที่4นะ ก็หมุนน็อตหมุนน็อตหมุนน็อตออก หมุนน็อตออกเหวี่ยงออกไปไม่ต้องถอด2ตัวนี้แต่สุดท้ายแล้วถอดจะง่ายกว่านะ <laughs> เพราะว่ามันขนาดนี้แล้วนะครับ เนี่ยก็เพราะอันนี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะถอดออกไปได้เห็นไหมนี่ ก็บัดกรีได้นี่วิทย์บัดกรีได้แต่บัดกรีกลับคืนมันยากมาก ยากมากนะ เพื่อนอาจจะเห็นเป็นลวดธรรมดานะครับแต่นานๆไปสนิมขึ้นนะมันจะบัดกรียากใช่แล้ว ถอดแบบนี้เนี่ยง่ายสุดแล้ว <laughs> เปลี่ยนแจ็คก็ได้ โอ้ยมั่งมาหลายๆว่าเปลี่ยนแจ็คก็วอลลุ่มนั่นเอง แล้วก็จะมาปัดฝุ่นทำทรงปัดฝุ่นแถวนี้อยู่นะ เปลี่ยนแจ็คง่ายมากนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วการเปลี่ยนแจ็ค แต่แจ็คพวกนี้ที่ไม่ได้เปลี่ยนเอามาดูหน่อยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงครับ เป็นยังไง หน้าสัมผัสก็ไม่ค่อยสวยงามเนี่ย ปัดฝุ่นทำความสะอาดและประกอบเข้าไปให้หน่อยเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้ย นิดเดียวเองนี่ครับปัดฝุ่นตัด หรือถ้าเกิดว่าตัวไหนมันหนักๆก็เปลี่ยน นี่ผมเอาออกมาทำความสะอาด นะครับ บริการเสริมนะครับบริการเสริม ผมได้ทำการเปลี่ยนแจ็ค แล้วก็เปลี่ยนวอลลุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อน แต่บอกเลยว่ามันได้รื้อเยอะ และต่อมานะครับก็คือเนี่ยแจ็คเนี่ย นะครับที่เอามาเปลี่ยนเนี่ย มันไม่มีน็อตตัวนี้มาด้วยเนี่ย นะครับก็เลย น็อตเก่าเนี่ยจำเป็นต้องเก็บไว้ด้วยนะหากไม่มีน็อตเก่าไปหาน็อตมาใส่ใหม่เนี่ยโอ้ยกว่าจะหาได้นะเนี่ยมันไม่มีขายด้วยน็อตพวกเนี้ย มันต้องเก็บจากของเก่าไว้เนี่ย ดูดิ นะครับมันไม่มีน็อตใหม่ติดมาด้วย
เลยที่โบใน
เปลี่ยนไป2อันนะครับ
หน่วยมักเน่าสีคือสินีนั่นไปหาผู้ไม่มา
วอลลุ่มก็ ใช้งานได้ดีนะครับก็มีแค่นี้แหละแล้วก็ทีนี้ก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดภายใน
เป็นสีคนกับ
เพื่อนครับ ในการซ่อมแซมปัดฝุ่นก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ดังที่เพื่อนเห็นนะครับในการที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์พวกแจ็คอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการแกะออกทั้งหมดเลย นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ มีแต่หมุนกับน็อตเนี่ย <laughs> นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ในงานเซตนี้ก็มีหลายอย่างนะทั้งสายไมค์ ทั้งลำโพงนะครับ ผมก็คงจะต้องไปดำเนินการซ่อมในส่วนนั้นต่อไปสำหรับเครื่องขยายเสียงเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ